แต่ไปร้านเขาอยู่ไม่ได้ดิ ดวง
มีนะ
อะไรเนี่ยเป็น ดูสามห้า
โอ้โห มีเชี่ยอะไรมาถึงก่อนเราวะ
มากัน มาเหมือนเป็นแคนเลยนะของพี่เนี่ย
ไปออกเราออกไปเลยเล่นๆไกลๆก็ได้สุดท้ายก็ได้
ซ้ายใช่ไหมโอเคได้ได้ได้
ว่ามันลงบ้านหินลงอะไรแบบ
ซ้ายกับเบอร์สี่อะไรเนี่ย
ไงตรงไหนพี่ธง
บ้านเหลืองไกลๆด้วยเลย โอ้โหเพื่อนไม่ไม่ช่วยเลยอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีกตัวหนึ่ง
คืออะไรครับ
อยู่บ้านเหลืองเหมือนกันเลย อยู่หน้าพี่ธงเลยพี่ธงเจ็บมากพี่เจ็บมากโดนโดนโดนไปมาเม็ดหนึ่ง โดนสไนไปเม็ดหนึ่งพี่ สวยพี่ เหลือไอ้ตัวอยู่บ้านเหลืองเจ็บไออยู่บ้านเหลือง อ่ะเหลือสองตัวใช่ป่ะพี่
ก็มีล้มตัวหนึ่งอ่ะ
เออเอ้ย ผมหาตัวไม่เจอว่ะ
มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย
แม่งมุมมันใช้มุมยิง
น็อก บ้านเหลืองเนาะ
ตัวนี้สองรอบไปเนี่ย
มันมีสองตัวนะพี่บ้านเหลืองถ้าชาร์จก็ไปกับเพื่อนเลยพี่ถ้าจะชาร์จนะ
ไม่ ไม่มีระเบิดเดี๋ยวประเด็น
เออ พี่ระวังด้วยนะไออยู่ข้างพี่มีนะ ตัวผู้หญิงชุดขาวอะที่ผม mark ไว้อะบ้าน ที่ผม
วิ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งยัง ขึ้นไปละขึ้นไปละ มันวิ่งขึ้นชั้นสองไปละ โอ้ช่วยเหลือสองตัว
หมด เออหมดละ
ลงไปกับเพื่อนก็ได้เดี๋ยวลงไปรับรัน
เอาฟางเข้าเก็บ
อ้าวเพื่อนไม่ขับ <laughs> ไอ้เหี้ยมีหันมามองหน้าเลยได้เกี่ยงกันขับไป
แหวนเลยอ่ะ พี่ขับก่อนละกัน
ตรงข้ามเก่าเลยตรง
มีคนขับมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าผม โอ้ยเชี่ยแม่งไปละ
ชนมันเลยพี่
แล้วไปนี่ไปเดี๋ยวนะ
โอเค
อันนี้เป็นแบบ
พี่โหน่งเป็นคนข้ามถนนเห็นปะ
จะชนมันซะหน่อย
เอา
ให้ในเมืองนี้ก่อนนะแล้วเราอยู่หลังบ้านอะ
มันข้ามแล้ว พี่พี่ธงรอรอรับเราเราเราตามมันเลยไหมพี่
ไปดีป่ะ แต่เราจะไปขึ้นทางไหน
ขึ้นขึ้นข้างทางขึ้นในทางลงนี่แหละที่เราลงมา
อะไรไปอะไรไป ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
ข้างหน้าเลยพี่ขึ้นทางเดิมเลยที่เราลงมามันเป็นเนินขึ้นอยู่ที่ข้างหน้าเนี้ย
ไม่รถเป็นไรวะ
บ้านนี้เจมตี้
ใช่เพื่อน มันมันมันเลยไปหรือว่ามันจอดอยู่สะพานพี่
มันเลยมันเลยมันไปจอดอยู่บ้านนู้นแล้วที่มาร์กอะ
อ๋อ
หรือเราจะเล่นบนสะพานเรา
อืมอย่าเลยพี่มันเสี่ยงอะ แบบถ้ามันยิงยางแล้วเราแตกอะไรเราเราไปแทบไม่ได้เลย
บ้านเนี้ยล่าสุด
อุ้ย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 สะกิดสะกิดสะกิดใครมันอาจสะกิด
เอ้ยรถรถไล่รถไล่
อยู่กล่องหลังบ้าน
ตรงไหนมันยิงผมวะ
บนเขาก็มีตรงต้นมะพร้าวอ่ะ
ออกยิงประมาณนี้
อ๋อผมเจอละต้นมะพร้าว อ่ะฮะ
เดี๋ยวเช่ไกลๆจึงมาว่ะ
มันน่าจะอ้อมระวังด้วยนะพี่น่าจะอ้อมแถวแถวเนี้ย อ้อมมายิงฟรีเรา
เอ้ยว่าเราเล่นได้ ไม่ต้องรีบเลย เดี๋ยวขอดูไอ้พวกที่ข้ามสะพานที่หลังเลย เพื่อเราขึ้นไปแล้วอ่ะ
เราไปอ้อมเนี่ย กะอร่อยเลยอะ
ต้องเคาะให้พวกมัน
เจ็บ
ไม่เห็นเราเรามาให้หน่อย
เออเนี่ยเจ็บ
น็อก
มันเห็นเพื่อนมั้งเมื่อกี้เหมือนวิ่งถอย นี่ไงมันเห็นเพื่อนจริงด้วย
ก็เพื่อนเรายิงไปแล้วไงตัว
ได้สนับสนุน
ทำไมพี่มองไม่เห็นเลย
มันอยู่เนินล่างพี่ มันเป็นหลุมช่องหลุมหน่อยนึง
เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องลงมาหาเรานี่หว่า
ใช่รอวงอะพี่แล้ววงบีบลงเราสวยแล้ว
ตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตรงไหนตรง
บ้านเนี่ยพี่
เออบ้านบ้านบ้าน
นี่บ้านนี้แม่งไปไหน
ยังอยู่บ้านเดิมตรงรั้ว
มุมนี้มองไม่เห็นตรง
เดี๋ยวไปสองเมตรครับผม
เพื่อน
มีคนเดินลงเนินล่างผม
ไอเวน เบิร์นหีอะไรนะชื่อแต่ละตัวใครรวย
<laughs>
เหี้ยไอ้กูยิงมันแทบจะฟรีแต่โดนมันสุด
พี่อะ พี่อะไรเบิร์น มาแล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้พี่ธงติดเหลืองแล้วเคสนี้
เพื่อนกำลังไหลเข้ามา ต้นหน้าตัดอุ้ยไม่ตาย อุ้ยเต็มเลยธงสามตัว เฮ้ยไม่ใช่นกตัวเดียว มีก็ธงมีอีกวะ ปล่อยมันนกไปที่ธงน่าจะได้หมดตรงเนี้ยสามสี่ตัว มันเดินในบ้านอะธงระวังในบ้านหนูเห็นสามตัวนะข้างล่างมันเกธง ไม่สองตัว เขาวิ่งไปหาหนูสองตัว
พรุ่งนี้พี่ไม่ได้ทำงานเนี่ย
ต้ม
ฮะพี่
เหลือสองตัวน็อกข้างล่างตัวหนึ่งตรงเท่ากับเหลือตัวเดียว ตรงถ้าตรงตายก็ตายหมดเพราะว่าน้องรันยังไม่เข้า
ผมเข้าไป
อยู่บนบ้าน สวย เย็ดแค่ห้าคิว
อะไรวะเนี่ย
<laughs> หายตัวที่อยู่ตรงนั้นมาตรงตรงตัดคลิปนี้เย็ดที่หย่อนระเบิด